ล้อใหญ่มันไม่ได้ซีลมาอยู่แล้ว อาจจะเปลี่ยนได้
น่าไปทำอะไรแล้วอ่ะ
ทิ้งไว้กันแม่
ทิ้งไว้เลยนะ
จักรยานแม่ก็หายไม่มีไม่เปลี่ยน
อืม หายแบบ
หายไปหลายคันมากอยู่บ้าน มันมีแบบคนชอบแบบว่า
ล็อกแล้วก็หายเหรอ
มัน ใช่อันนี้ขนาดคันเก่าเหมือนแบบว่าคนนู้นคนนี้ขี่ไปแล้วไม่เอามาคืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็หายไปเลย พอล็อกพอไปนานๆมันก็มี เป็นแบบมันลมแล้ว
ลมตามแบบ
ไม่รู้ว่ากินไหนกินมาเลย กินกินข้าว อันนี้ที่ทำว่าทำเป็นหลังคาดีกว่า กินขนมกินลูก มันจะกินน้ำลาย
ปวดจมูกเป็นเวียนหัว
ไอ้ยิ่งสูบมาแล้วแรง เด็กมันแต่งเป็นเรื่องปกติเพราะมันคนละส่วน จริงๆอ่ะ เรียนต้องอยู่ในกลางตึก ว่าเป็นโครงการแบบ
เหมือนมาคิดที่หลัง
อืม คิดดูกี่ห้องเรียนแค่ตัวไม่ถึงล้าน อาจจะแค่ล้านต้นๆแล้วได้กำไร
เลิกแล้ว ล้างไม้ล้างมือ
โอ้โห
ขนม เอาเสร็จแล้วก็ล้างไม้ล้างมือแป๊บนึง
เหมือนรู้ว่าพอทำเสร็จปุ๊บ เลิกเลย เลิกแล้วเหรอเราอยู่หน้าร้านเหรอ
กินอะไรบ้างเราแช่ไว้ก่อน
แช่ไว้ก่อน อันนี้ก็กินก่อน ถ้าสั่ง มาด้วยกันนะ ชิมสดจริงนะ ไม่ร้านเธอเหรอ ห้องบอก
น้ำร้อนมาก
ร้อนดี เลย เหมือนไม่ใช่น้ำส้มขวดอ่ะเหมือนเป็น หัวเชื้อ
อ๋อ
ยาเคยเห็นไหม
เล็บดำสกปรก
เหมือนเป็นหัวเชื้อเป็นเชื้อเลย
เพราะว่าถ้าน้ำส้มคั้นจริงๆมันจะแดง
นี่หัวเชื้อ
อืม
มันจะมีเกล็ดเกล็ด อีของนั้นไม่มี สลัดเยอะ
ถ้าเหลือ10 บาทก็ชื่นใจ
ๆคนถึงไม่ค่อยอยากซื้อน้ำซุปแบบเนื้อขวดแบบนี้กินเท่าไหร่ มากจะใส่น้ำของปลอม
แต่สารแล้วมั้ง
แล้วไม่ได้ใช้น้ำสุกนะ ใช้น้ำเปล่าๆที่คนมาทำเลย เพราะมันเป็นสลัดที่แบบไม่ต้องปรุงสุกไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช้น้ำกรองหน่อยก็ได้หรอ
นะ
ใช้น้ำกรองหน่อยก็ได้หรอไม่ต้องใช้น้ำประปา
ก็น้ำ ก็น้ำกรองนั่นแหละครับต้นติด
คนอื่นไม่ลง
ติดคอ น้ำซุปที่แกงอยู่นะ กินแล้วไข่เจียว
ต้องมือเปล่าไว้ก่อนนะ
ได้ พรุ่งนี้เอาคันแดงไป
ไหน
ไม่เจ็บตัว
อาจจะเจ็บกว่าเดิม
ทำไม อะไรคือเจ็บรอ